นี้ เขาเรียกว่าพระสมเด็จ เศียรโตนะครับซึ่งเป็นพระสมเด็จที่ ค่อนข้างจะมีคน ที่นำไปทำเลียนแบบเป็นจำนวนมากนะครับเห็นอยู่เยอะนะครับตาม หน้าเฟซต่างๆนะครับแต่ อยากจะให้บรรดาญาติธรรม ได้ ชมกัน แล้วก็ให้ศึกษากันให้เข้าใจนะครับ ดูโดยภาพรวมนะครับก็ดูตั้งแต่ซุ้มว่ามีซุ้มเป็นแบบไหนนะครับ ลักษณะของเกศนี้ มีลักษณะเป็นแบบไหนก็ให้ดูนะครับแล้วลักษณะของ เศียร นะครับมีลักษณะที่ ที่เป็นแบบไหนก็ให้ บรรดาเพื่อนๆญาติธรรมที่เข้ามา ชมกันนี่ให้ ให้ดูกันด้วยตัวเองด้วยสายตาของตัวเองนะครับ ลักษณะของเนื้อนะครับ จะออกเป็นสีขาวอมเหลืองนะครับ เท่าที่พบเห็นนี่ จะมีอยู่เพียงเนื้อเดียวนะครับน่าจะสร้าง ไม่มากสำหรับพิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์ที่ มีความ สง่านะครับมีความสมบูรณ์ คล้ายๆกับ ถ้าเรามองก็คือจะเป็นลักษณะที่คล้ายๆกับพระสังกัจจายนะครับเป็นพิมพ์ที่ ใหญ่กว่าพิมพ์ ใหญ่ มาตรฐานเล็กน้อยนะครับแล้วก็โดยสัดส่วนขององค์พระ ไม่ว่าจะเป็นเศียรพระไม่ว่าจะเป็นรูปร่างขององค์พระเนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่เป็น ที่มีขนาดที่ใหญ่กว่าพระสมเด็จทั่วๆไปนะครับ แต่จะไม่ได้ใหญ่ มากมายก็คือจะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเพียงแค่นั้นเองนะครับ ลักษณะของ ฐานขององค์พระนะครับฐานต่างๆนี้ก็จะเป็นลักษณะของฐานขององค์พระที่เป็นฐานเจดีย์นะครับ ตรงนี้ก็ถือโอกาสนำมา ฝากเพื่อนๆนะครับให้มีความเข้าใจมากขึ้น ในการศึกษาในการเรียนรู้ให้เราศึกษาเกี่ยวกับ พระ สมเด็จที่มีเนื้อในลักษณะแบบนี้นะครับก็ให้ศึกษากัน เวลานั้นก็สามารถที่จะเป็นภูมิคุ้มกันเป็นความรู้ให้กับพวกเราได้นะครับ จึงถือโอกาสนี้ นำมาให้เพื่อนๆได้ชมไว้แต่เพียงแค่